สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Friday Night Sparky หรือว่าแฟนเกม Sparky Friday Night Freddy นั่นเองครับผมนะ หลังจาก part ที่แล้วเราก็ได้ลองอะไรหลายอย่างผมนะ แต่ตอนนี้เราก็เจนจัดวิธีการเล่นแล้ว เราจะมาพยายามผ่านกันนะผมนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันๆนะ เออ หลังจากผมเล่น part ที่แล้วไป ผมรู้สึกอยากเล่นต่อมาเรามาต่อกันเลย ไม่มี save เกมได้ยังไงว่ากู save ไปแล้วไม่ใช่เหรอ For fuck sake ต้องเล่นใหม่หมดเลยเนี่ย skip ได้อยู่มั้งรู้สึกมันจะมี skip อยู่ เล่นไปแล้ว มันมีให้ save ทำไมต้องมานั่ง โหลด
My name is Kane Wilson. I'm nineteen years old.
skip เลย skip เลย เรียบร้อย มา ผมพร้อมที่จะเอาชนะมันแล้วผมเนี่ย มันใกล้จะมาใช่ไหมตัวเต็ม ผม ว่ามันหนุกนะ
Hey, at least it's Sparky's.
ผมชอบไอเดีย การรับมือที่ค่อนข้าง
Alright, but uh, hey, I'm on vacation, so I need to do something for me.
create ชอบไอที่ เราต้องมองกล้องมันแล้ว ต้องหาตำแหน่งจาก การดู
The staff told me that the mouse animatronic, uh,
มุมมองมัน เนี่ย อย่างเท่
Whiskers, had an issue performing.
เออ
He wasn't moving correctly as he was programmed to do so.
แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปมันมีตู้ คีบด้วย อยากให้มีให้คีบจริงๆในตัวเต็ม
The scary part is that some people reported that they heard some kind of like
มาก ผมนี่จะไม่ ทำงานเลยนะจะ คีบอย่างเดียวอะไรอย่างนี้
animal-like noise.
<laughs> โอเคมา เริ่มกันเลยผมนะ มาถึงนี่แล้ว เรารู้ว่าเราต้องทำอะไร รอบนี้ย้ายพลาดเคลียร์มาให้ได้ let's go นานเหลือเกินเองโหลดอย่างนาน โอเคปึ๊บปึ๊บ กด S ให้ไว หมุนไปหมุนมา อยู่แค่ตรงนี้ก็ได้นะ ประตูเรารู้ว่ามันจะได้ยินเสียงก่อนที่มันจะมา โอ้มันเห็นจากทางนี้ก็คือตรงนู้นถูกต้อง โอ้ย มันประตูมาตอนไหนวะไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเสียงประตูเลยสงสัยเมื่อกี้ผมเปิด volume ในนี้ผมน้อยไปเดี๋ยวผมเร่ง volume แป๊บ ไม่ได้ยินเสียงประตูเลย <laughs> God damn it ไอ้กอง เอาใหม่ ทุกท่านได้ยินไหม ถ้าทุกท่านได้ยินแปลว่าหูผมแม่งดานไปเอง โอเค หมุนแค่นั้นไม่ได้แล้ว ต้องคอยฟังให้ดีว่าห้ามประมาท เมื่อกี้ผมเผลอประมาท อืม ไม่เสียประตู come on man อย่างนี้ต้องเงียบๆฟังเสียง โอ้เมื่อกี้มันมองมาเห็นตัวนี้จากข้างหลังฮึบ นี่ หันประตูไม่มา โอเค อืม โอ้มาอะมินี่มึงขยันมาจังวะเฮ้ย มารวยๆนะเองนะเคฟ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นว่าแวบแปะ เมื่อกี้ไม่ทันมองกล้องนะนั่นเนี่ย <laughs> แต่เห็นตอนหันไปหาประตูเห็นมันพอดีเลยโชคดีไป โอ้ รีเสียงชัดเจนเมื่อกี้โผล่มานี่อืมอ่ะเห็นแล้ว <laughs> เห็นมันพอดีไม่ต้องดูกล้องก็ได้ ด้านหลังนี่มาบ่อยต้องระวัง หน้าต่างไม่ค่อยมาบ่อยเท่าไหร่รู้สึก เริ่มนิ่ง นิ่งแปลกๆเว้ยโอ้ประตูมา อ่านี่โอเค ต้องไม่ลืมนะถ้าจมูกบานนี่คือต้องส่องถ้าจมูกไม่บานนี่ต้องมุดใต้โต๊ะ โอเค โอ้ โอเคมันหันมันเห็นตรงนั้นก็แปลว่ามันต้องอยู่ด้านนี้นั่น หน้าต่างโอ้ พึบ ข้างหลังมาบ่ยัง ประตูไม่มาโอเค เริ่มคล่องเป็นไปได้ว่ะเป็นไปได้อยู่ ห้ามประมาท ฮู้โอ้ประตูมา เฮ้ยจมูกคึบ ยังไม่ช้าไปเนาะ โอเคกลับไป หันด้านหลังมายังยังไม่มาโอเคมาหันทางโน้นนี่ปึ๊บ ยังไม่มาโอเค ฮู้โอ้ชิตว่าอะไรไม่ต้องมา ตอนนี้ไม่มีอะไรหันกลับไปดู มา เอาเว้ย ฮึบไปทันที ไม่มีอะไรมากล้องไม่มี นี่เสียงหน้าต่าง ดีชัดเจนเลยเสียงแม่งตอนแม่งมานี่เสียงหน้าต่างก็แก้วแก๊กชัดเจนผมเร่งวอลลุ่มแล้วผมเนี่ยตอนแรกพลาดประตู โอ้ประตูมา ไม่ใช่เอากล้องกล้องกล้องมาโอเคมันเห็นตรงนี้ก็ต้องอยู่โน้นถูกต้อง โอเค ถ้าเห็นหนูอยู่ข้างหลังเห็นประตูอยู่ข้างหน้าเรา จะลืมเทคนิค <laughs> มันจะเอียงบ้างแต่พอจะเดาได้ ไม่มาแล้ววะเริ่มนิ่งอย่านิ่งดิวะมารัวๆยังดีกว่านิ่งโอ้เราได้เห็นจากด้านข้างโอ้ชีตปิด มันเห็นจากตรงนี้แปลว่ามันน่าจะอยู่ด้านขวาผมไม่น่าจะอยู่ตรงนี้แน่แน่เออกดได้ด้วยตอนที่ปิดอยู่โอเค ไปยังไปละไปยังยังยังไปแล้วโอเคอุ๊บประตูเปิดหันแม่งปึ๊บมันเป็นตัวนั้นไม่มีจมูกใช่ไหม ถูกนะ โอ้ ไม่เห็นจะมีอยู่โอเคหน้าต่างโอเครอดตรงนั้นโอเค ฮู้มันยังไม่เสร็จอีกวะโคตรนานเลยมันก็มารัวมากปิดอีกที หน้าต่างไม่มีอะไรใช่ไหมโอเค ดูมันเอาไว้เลยจะรีบเปิดไฟตัวอื่นมันจะมา โอเคครับเปิด นี่เสียงประตูมีจมูกสองหน้ามันโอเคมีตัวนี้ออกมาอ่าชิบหายตรงไหนวะ เฮ้ยตรงไหนวะเอานี่โอ้โหโอเคกดนี่เอาไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ what ตรงไหนอะเออมันเออมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันมันมองจากมุมล่างขึ้นมาจากด้านซ้ายอ่ะมันจะอยู่ฝั่งนั้นแหละเมื่อกี้ผมก็กดถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะ เมื่อกี้ผมโดนหลอกหรือเปล่ามันมีตุ๊กตาที่เหมือนกันอยู่ด้านซ้ายอ่ะ เออเนี่ยผมโดนตัวนี้หลอกผมมัวแต่กดตัวนี้ผมว่ามันต้องอยู่แถวๆเนี้ยตอนนั้นน่ะ อ่าแม่งเจอจุดยากไอ้เวรเอ้ยมันยังมีลูกเล่นมาหลอกผม แต่ชอบนะแม่งแบบลูกเล่นเยอะจริงไอ้ตัวกล้องเนี่ย พอมันเริ่มเป็นมุมเอียงไม่หน้าและหลังมันจะเริ่มไม่ simple ยังไง <laughs> เคโดนตำแหน่งหลอกเฮ้ยแต่มันหนุกเนี่ย <laughs> โดนในกล้องเล่นนะผมนะเคลเอ้ย มันหลอกดูได้ เมื่อกี้ตายเพราะว่ามันมีอีกโอโอเคมันอยู่นั่น ตายเพราะว่ามันมีตัวนี้แม่งหลอกตัวเฟนมันอยู่ด้วยผมก็นึกว่าเป็นตัวนั้นเลยกดยิกๆเลยเมื่อกี้แล้วมันไม่ติด <laughs> โดนแม่งหลอก โอ้ ไม่มาข้างหลังโดยตัวหาเนี่ยหลอกเฟนหลอกจะได้ เอ๊ะโอมาแล้วโอเคอ่านี่ฮึบ ข้างหลังรอบนี้มาช้าไปปกติมันจะมาอย่างเร็ว โอ้ แม่งหลอกตุยเฟเด้มาหลอกตอนท้ายด้วยนะผมไม่เคยเห็นมุมนั้นมาก่อน เออพอตอนท้ายคือมันค่อยมามุมแบบโคตรแปลก มีจมูกสองแม่ม กลับมา ต้องปิดไฟก่อนหืม โอ้มันอยู่นี่โอเคเพราะว่าเห็นประตู เห็นประตูมองจากข้างหน้าได้เลยข้างหลังไม่โผล่เลยวะติดบั๊กมะเนี่ยปกติจะมาบ่อย เออเฮ้ยบั๊กเปล่า <laughs> ชิบหายแล้วมันบั๊กมาเนี่ยผมชนะแบบบั๊กเลยเนี่ยทั้งนั้นเนี่ย ไม่มาเลยอะ บั๊กแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ปกติจะมาโคตรบ่อยๆที่สุด เฮ้ย จะชนะอย่างนี้เหรอ <laughs> เวรกรรมจริงโอ้ด้านหลังนี่ เฮ้ยชนะอย่างนี้มันก็จะไม่ภูมิใจเท่าไหร่ <laughs> โอ้ มันไม่มาเลยอ่ะจะหาว่าตัวโกงอีกชิหายเดี๋ยวมันไม่มาเองนี่ฝ่ายทำไง Come on man ไปไหนวะ มึงอย่าอู้ดิข้างหลังอ่ะ <laughs> ข้างหลังไม่มาเลยผมเนี่ย แม่งติดบั๊กตัว <laughs> มันอู้งานเหรอวะบอกหลอกเหนื่อยแล้วไม่หลอกแม่มโอ้นี่ครับ มันไม่มาจริงๆนะอย่างน้อยมาสักครั้งหนึ่งดิหน้าต่างมารัวขึ้นแต่ว่าข้างหลังไม่มาเลยสักครั้ง pattern ใหม่อะ แต่คือถ้าไม่โผล่เลยทั้งคืนนี่แปลว่าบั๊กอะ <laughs> ถ้าโผล่ครั้งหนึ่งพอเข้าใจอาจจะเปลี่ยนให้ตัวอื่นมาบ่อยกว่าอย่างนี้ เออถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะนับถือเลยนะเพราะว่ามันมีหลาย step ไม่ใช่แค่อย่างเดียวแต่นี่คือมันไม่โผล่เลยอะ <laughs> โอ้ อ่าเอียงมาทางนั้นนู่น มันเริ่มเอียงแปลกๆแล้ว แต่คือข้างหลังไม่โผล่มานี่คือง่ายขึ้นเยอะเลย <laughs> เพราะเรามีปัญหาตรงข้างหลังนี่แหละ ไม่โผล่เลยจริงๆเหรอทำไมงั้นน่ะแล้วกูชนะกูจะภูมิใจไหมเนี่ย <laughs> เวรกรรม อ่าโอเคมันอยู่ฝั่งโน้นทริปโอเค เฮ้ยมาอีมันแม่งมาทีเผลอนึกว่ามันจะไม่มาทั้งคืนแม่งหลอกแล้วมันก็มาโอเคไม่ได้บั๊กครับผมนะแม่งหลอกให้ตายใจว่าจะไม่โผล่มาเลยแล้วก็จะโผล่มาไอ้แสบนี่ฉลาดจริง อ่ะเดี๋ยวเปิดนี่ก่อนโอเคแล้วก็ปิดนี่ แม่ผมเกือบโดนแม่งต้มดีนะผมไม่วางใจ ไอ้แสบหลอกว่าจะไม่มาหลอกว่าจะบั๊กดูเดี๋ยวแล้วมันก็มารัวๆโอ้ยนี่แม่งแผนสูง เอ ไอ เกมนี้แม่งฉลาดวะผมเกือบหลงกลแหละ อืมนี่เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วลูกเล่นเยอะทึบ โอเคอ่ามุมนั้นเดี๋ยวเอออยู่แถวเนี้ยมันอยู่แถวเนี้ยอยู่ไหนวะ เนี่ยมันอยู่มันมองเห็นขาตรงนั้นน่ะ มันอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยมันมองเห็นขาตรงนั้นน่ะ มุมนั้นผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนมันมองเห็นมันอยู่ต้องอยู่มันต้องอยู่มุมนั้นแต่ว่าเราแล้วเราจะไปจิ้มตรงไหนอะ ไอ้กล้องมุมนั้นมันอยู่ตรงไหนวะแล้วแม่งชอบมาตอนท้ายด้วยนะ มันเห็นขาของหุ่นมันก็ต้องอยู่ตรงด้านซ้ายเนี่ยมันน่าจะมันอยู่ตรงนี้เหรอมันน่าจะอยู่ตรงนี้ดิทางนั้นใช่ไหม ผมนึกว่าเห็นมันเอียงมาทางนี้ผมเลยมาหาตรงนี้แล้วมันไม่เจอไงมันน่าจะอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยใช่ไหมพลาดตรงนั้นแน่เลยแม่งเอ้ย เมื่อกี้มันอยู่ตรงเก้าอี้นั่น เออมันอยู่ตรงนี้ผมกดไปโดนพอดีโชคดีไป <laughs> เมื่อกี้นึกว่ากดไม่ถึง แต่ชอบมากตรงข้างหลังมันไม่โผล่มาทั้งคืนแล้วอยู่ก็โผล่มารัวๆเนี่ยแม่งหลอกให้ตายใจ เอ ไอ ฉลาดจริง หลอกกันอย่างนี้ก็ได้โอเคนะเนี่ยตรงนี้มันจะอยู่ตรงเก้าอี้ไม่ตรงนี้โอเค แถวๆนั้นแหละ <laughs> ด้านหลังอย่าลืมหูยอย่าอย่าตายใจจากรอบที่แล้วที่ไม่ค่อยโผล่มาเลยไม่เช็ค ต้องเช็คให้บ่อยเหมือนเดิม ประตูนี่รอบนี้ไม่ค่อยประมาณเท่าไหร่ก็โอเค ประตูมาแล้วทักปุ๊บมาปั๊บเลยนะ อืม แต่แบบมันก็ไม่ได้ง่ายนะตัว demo เนี่ยแม่ง <laughs> แต่หนุกดีโอเคมันเห็นตรงนั้นนี่ อย่างไว โอ้หน้าต่างแชะ หันกลับไปต่อยังไม่มา เริ่มนิ่งแล้วข้างหลังก็โอเค <laughs> หนุกนะ ผมชอบมากเลยระบบนี้มันแปลกใหม่ดีโอ้ มุด <laughs> เหม็นจมูกเรามุดโอเคกลับไปหันหลังทันทียังไม่มีเห็นประตูตรงโน้น โอเค โอ้มาพอดี กำลังจะหันเลย มาปุ๊บปิดปั๊บบิช กลับไป เอ๊ะเอ๊ะโกโอเคครับ มาเดี๋ยวมุมยากอะโอ้เชิด ข้างหลังรอบนี้มารัวไว้เออมันต้องแบบนี้แหละมันจะยากประมาณนี้ปกติ Come on โอเคเปิดทึบ ประตูมาส่องออกทันทีนั่นไงไม้ไหนแถวนี้แถวนี้มันอยู่แถวมันอยู่มันเดี๋ยวนะ ฮะ มันอยู่ตรงไหนอะ มันอยู่ตรงถังขยะ มันอยู่เออมันไม่อยู่ตรงมุมนั้นผมลองหาแล้วมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงถังขยะ นี่กูโดนรอบที่สามนะเฮ้ย come on man มันอยู่ตรงถังขยะ ถังขยะอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงถังขยะ เห็นเรามองเห็นถังขยะอยู่ ถังขยะไหนวะ ถังขยะไหนวะ เฮ้ยผมไม่รู้จริงๆนะมุมนั้นมันมองได้ยังไง เราหันไปมอง อ๋อต้องก้มมากดเหรอ ผมต้องก้มมาแบบนี้เพื่อกดมันโอ้ยเลว ไอ้เลว ใช่ถ้าเราจะเห็นมันจากตรงนั้นเราต้องก้มไปแล้วกดข้างล่างนั่น โอ้ยผมเพิ่งจะรู้เคแม่งโคตร genius ผมก็ว่าแล้วว่าทำไมมองไม่เห็น อ่ะเออนี่ ผมต้องก้มไปข้างล่างเว้ยแล้วก็กดมันจากตรงนั้น โหยถ้าไม่ genius นี่มึงเล่นจนตายก็ไม่รู้อ่ะ แต่ผมรู้แล้วผมนะเพราะมุมนั้นมันเห็นได้อย่างเดียวคือเราต้องก้มไปข้างล่างโอ้โหแม่งโคตร genius เฮ้ย นับถือเกมว่ะมันคิดได้ยังไงวะ เออการที่ผมจะเห็นมุมนั้นได้ผมต้องก้มไปข้างล่างใต้โต๊ะ โอ้โห โอ้ คิดได้ไงวะโคตรทึ่งอ่ะ genius ชิเหวง ทั้งระบบ เอ ไอ ทั้งอะไรแบบนี้ผมเนี่ย เราต้องก้มไปข้างล่างเพื่อไปกดมันมองจากตรงนี้ยังไงก็ไม่เห็นเคเอ้ยกูโดนเล่น แต่นับถือจริงๆ หลายคนไม่รู้นี่หาให้ตายก็ไม่เจอเออถ้าหาไปธรรมดายังไงก็ไม่เจอต้องก้มไปข้างล่างเพื่อหาเค คนนับถือ <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูถ้าไม่ใช่ขึ้นมาก็จบเลยเนี่ย <laughs> ตัวสาพูดสดิบดีถ้าไม่ใช่ขึ้นมานี่จบเลยเนี่ยมันน่าจะใช่แหละ เพราะว่าเราเห็นถังขยะในกล้องใช่ไหมแล้วเราก้มไปข้างล่างเราเห็นถังขยะชัดเจน อ่าโอเค อ่าชิบหายแล้ว เอออ้าวเออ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 นู่นโอเคฮึบนี่โอเคฮึบนู่นมายังเห็นไม่มาโอเคอุ้ยโชคดีข้างหลังไม่มาเมื่อกี้เกือบงงเมื่อกี้เกือบงงงงเลยวะ อย่าเพิ่งมาตายตอนนี้ดิ ประตูมา ไม่มีจมูก เนี่ยต้องมาที่นี่แล้วกดมันจะอยู่แถวๆเนี้ย หาเอ้ยมันทำได้ดีมากมันทำได้ดี อ่านี่ ทำได้ดีมากทำได้ดี เดี๋ยวลองดูถ้าใช่นี่แม่งก็จีดีอะไรแม่ง ผมนี่นับถือจริงๆอะคิดได้ยังไง ฮึบ ได้ยินเสียง ช็อตทันที นั่นน่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วที่มันแบบงงจริงๆ ถ้าเป็นที่อื่นนี่น่าจะรู้แล้ว มันจะมาช่วงใกล้เสร็จแล้วทุกครั้งเลยในเฟนไม่ไม่ยอมมาแต่แรกให้เรารู้ มาตอนท้ายผมก็เลยเริ่มคิดแล้วเนี่ยว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ตัวอีกเปล่าวะนอกจากอันนั้น <laughs> เพราะไอ้มุมกล้องนั้นนี่เซอร์ไพรส์มาก โอ้ อืม ต้องเร็วต้องเร็ว น่าจะใกล้มาแล้วมุมกล้องนั้นเตรียมตัวให้พร้อม ประตูมาต่อทันทีก้ม หรือบางทีถ้านี่มาพร้อมกันนั้นเราอาจจะได้เจอ <laughs> เจอแม่งอยู่ตรงนี้พอดี มาเด้ จะทำให้ดู โอ้โหย <laughs> นั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้ว อยู่ใต้นี้ กดกดกด เฮ้ยเดี๋ยวเปิดก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ อยู่ใต้เนี้ยมันอยู่ใต้เนี้ยมันอยู่ใต้นี้นี่เนี่ยโอ้มันอยู่นี่เห็นไหมบอกแล้วแม่งเอ้ยใช่จริงด้วยผมนะมันอยู่ตรงนั้นผมบอกแล้วท่านเมื่อกี้หล่นไปหน่อยวูเกือบซวย <laughs> มันอยู่ตรงมุมนั้นนี่เฟนอะ รอบนี้นี่ค่อนข้างจะเบสิกไม่ใช่เหรอ ฮะเดี๋ยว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 ข้างใต้เหรอข้างใต้เหรอ ข้างใต้ฮะไม่ใช่มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ด้านด้านขวาป่ะด้านขวาเออฮะฮะ อยู่ตรงไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะ ประตูเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนอ๋อนี่นี่เนี่ยอุ้ยเกือบไม่ทันโหมันอยู่ตรงนั้นโอ้ยแม่งมามุมแปลกอายุเขาไม่แปลกเท่าไหร่มันเห็นประตูมันอยู่ตรงนี้แหละแต่ผมหาว่าซ้ายขวาไม่เจออะไรกูเห็นมันอยู่ข้างหน้าตรงนั้นเลยเมื่อกี้ ผมไม่ได้ดูหน้ากล้องมันน่าจะแปลกมากเลยมุมนั้นมันเริ่มมามุมแปลกๆเรื่อยๆเลยหายเอ้ย come on come on มุมกล้องมันมามาแปลกเรื่อยๆแล้วจะแปลกกว่านี้ที่เริ่มงงเมื่อกี้คืออยู่ตรงนั้นเลยหันไปเจอพอดีถ้าดูในกล้องนี่คงจะงงโอ้ มันเริ่มจะมืดขึ้นเริ่มจะมองไม่เห็นจมูกแล้วแต่ผมพอจะเดาได้อยู่ ไอ้เคลมันเริ่มจะมาแปลกเรื่อยๆอะไรอีกอะอ่าจากมุมนั้นมุมไหนอีกวะเออตรงไหนอะตรงไหนอะยาเอานี่โอเคแม่งเริ่มมามุมแปลกขึ้นเรื่อยๆเวที่แม่งจะหลอกกูเอ้ยจบแล้ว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 ก็วัน ไอ้กล้องเวที่แม่งมามุมแปลกขึ้นเรื่อยๆจริง อะไรไม่มาอะไรไม่มา come on เมื่อไหร่มึงจะจบวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ประตูมาอีกรอบอ่าจมูกโอเคฮึบ ยังไม่จบอีกวะจบได้แล้วจบดิมึงจบดิมึงยังไม่จบอีกวะเดี๋ยวอีมันรออะไรอยู่ตรงไหนยะมึงทำให้มันยากอยู่ประมาณข้างบนบนนี่โอเค come on มึงยังไม่จบเมื่อไหร่มึงจะจบวะมึงควรจะจบได้แล้วนะ ทำไมมึงนานจังมึงจบแล้วดิเร็วกูตายก่อนกูจะเผลอตายก่อนทำไมยังไม่จบอีกวะหน้าต่างกูได้ยิน Come on man เฮ้ยจบยังไงวะจบสิวะ จบยังไงต้องกดอะไรเปล่าวะไม่ได้บอกให้ต้องกดอะไรนี่ Come on จบได้แล้ว ถ้ามาอะไรแปลกๆอีกกูจะงงโอ้โอเคเอ่อนี่โอเคเอ้ย ฮึบ หูเห็นพอดีเวน จบสิวะมันจะจบวะเนี่ยเร็ว Come on โอเค โอ้โห แม่งตอนหลังแม่งมุมกล้องหลายๆอย่าง มาโหเลยอะถ้าเกิดผมเผลอนิดเดียวแต่ว่ารู้สึกว่ามันให้เวลามากขึ้นหลังๆ Shift complete thank you ตอนหลังแม่งมุมกล้องยังโหเลยโหต้องตายกี่รอบวะกว่าจะรู้มุมกล้องทั้งหมดเนี่ยมุมกล้องบางทีแม่งแปลกมาก ผมเกือบหล่นโอ้ ไงต่อ ออกเลยใช่ไหม thank you เชดเคลมึงทำกูแสบมาก ออกไหนอะออกนี่อะออกแดงนี่ปะ อ้าวเปิดอันนี้อันนั้นเปิด เฉย
Where the heck did Whiskers go?
ไปแล้ว fuck this shit อะไปไม่ได้ what ทำไมวะออกไม่ได้ what
Congrats. Now leave the room and lock it.
Dude, I just...
หืม
Whiskers just...
Just
ฮะ
leave the room and lock it.
ออกจากห้องและล็อก ไม่สน
Hello?
อ้าวตูจะบ่นซะหน่อยว่าหุ่นแม่งเล่นเอ้าแม่งหายไปแล้วอู้ แม่งไม่ฟังกูเลย
The basement door is open. He probably went there.
อ่า ฮะ
I should deactivate him before something happens to that thing. I'm gonna record this,
ต้องไป deactivate ก่อนแล้วจะมีอะไร เกิดขึ้นไกด์นั่นเผื่อไว้ก่อนมึงจะทำอะไรอะมึงวิ่งเลยมึงกูวิ่งแล้วจะรออะไรเรา
just in case.
นี่จะหาเรื่องทำงานโอ้โอ้โหมีถ่ายกล้องนี่คืออะไรอะ นี่คืออะไรเนี่ย ต้องเข้าไปหรือไงไม่ได้ อ๋อต้องใช้กล้องนี้เพื่อเข้าไปผมต้องมองแบบมุมกล้องนี้นะมองแบบธรรมดาได้ไหมอ๋อหรือว่ามันมันมัน มันมืดไปเลยต้องใช้กล้องแบบนี้กูว่ามันใช้กล้องนี้มันจะยิ่งมืดเข้าไปใหญ่ไม่รู้เรื่องเลยทีนี้เอาเดินทางไหนวะเนี่ยเอา เออเออ คือมองไม่เห็นเลยอ๋อนั่นประตูโอเค แม่ง มึงควรจะออกเลยจะทำอะไรอีก <laughs> ยังจะหาทำอะไรอีก ออกได้แล้วฮะ Night สอง Hide and Seek เอามีอีกเหรอ demo มันยังไม่จบเหรอ ตายห่าแล้วกู Night สอง Hide and Seek คืออะไรฟ้า โอ้ ออกได้ไหมไม่ได้โอเค เอ่อ ต้องไปไหนอ่ะเขาบอกว่าต้องไป basement ผมได้ยินอยู่ต้องไปชั้นใต้ดิน Hide and Seek คืออะไรวะ ก็คือซ่อนหาอะไรแต่ว่ากูจะซ่อนยังไงอะ โอเคก็ว่าอยู่โหนึกว่าจะต้องเล่นอีกยาว To be continue see you soon โอเค จบแล้วผมนะกับ demo Sparky เฮ้ยหนุกนะ <laughs> เออ ใช้ได้เลยชอบในความฉลาดของ เอ ไอ หรืออะไร ก็รอตัวเต็มได้เลยครับผมนะ เล่นแล้วรู้สึกประทับใจมาก โอเค ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นโปรเจกต์แฟนเกมแบบนี้อีกก็กดไลค์กันเยอะผมนะให้ผมเล่นแฟนเกมอะไรต่อก็ทิ้งกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับนี้ก็ goodbye หมอย good night.